สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ หลายๆ คนคงจะเคยเห็นภาพความแปลกสุดติด จนทำเอาหลายคนลืมไปว่า นี่คือหนึ่งในพระเอกดัง ที่สาวๆ เคยลุมกรี๊ดกันมาก่อนนะคะ จนกระทั่งล่าสุดค่ะ แน็กชาลี เขาก็ยอมตัดผมค่ะ เปลี่ยนลุค ถ่ายแบบในมาดสุดเนียบ เรียกเสียงฮือฮาทั่วทั้งโซเชียลเลยค่ะ ซึ่งต้องยอมรับว่าพัฒนาการความหล่อของแน็กชาลี นั้นพีคมาตั้งแต่เด็ก งานดีไม่มีเปลี่ยนเลยทีเดียวนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็รวบรวมภาพของเขาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมประวัติคร่าวๆ มาให้ดูกันสักหน่อยนะคะแน็กชาลี ไตรรัตน์เป็นลูกครึ่งไทยฮอลแลนด์นะคะ โด่งดังมาจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ขณะอายุได้ สิบ ขวบค่ะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้รับความนิยมถล่มทลาย กวาดรายได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทเลยนะคะ ต่อมานะคะ แน็กชาลีก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องเด็กหอค่ะ ส่งผลให้ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ และยังมีผลงานการแสดงตามมาอีกมากมายนะคะ ทั้งละครและภาพยนตร์ ต่อมาหนุ่มคนนี้นะคะ ก็หยุดรับงานในวงการบันเทิงไปดื้อๆค่ะ ด้วยความติดส่วนตัว และหันไปสร้างคอนเทนต์ เรียกเสียงฮาทางโซเชียลมีเดียแทนค่ะ โดยเขาบอกว่าจะกลับมารับงานก็ต่อเมื่อเงินหมดเท่านั้นค่ะ และล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แน็กชาลี ก็ได้ออกมาเผยแพร่ภาพถ่ายงานโฆษณาชิ้นใหม่ ที่เพิ่งไปถ่ายทำนอกสถานที่มาแบบหมาดๆ และได้เจอคนมากมายนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ ที่อาจจะไม่ทันยุคแฟนฉัน แต่อาจจะเคยเห็นพี่เน็กจากใน ติ๊กต็อก และน้องๆ ก็ได้คุยกันว่าใช่แน็กชาลีไหม แต่สุดท้ายน้องๆ กลับสรุปว่าไม่น่าจะใช่ เพราะพี่เขาต้องดูสกปรกกว่านี้ งานนี้นะคะก็ทำเอาแน็กชาลี ถูกอกถูกใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และในขณะเดียวกันก็มีคนที่ได้เจอเจ้าตัวในการถ่ายงานดังกล่าว ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวจริงหล่อมาก ตอนร้อนเงินคือหล่อจริงอะไรจริง สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ